ครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องผู้ติดตาม มื้อนี้แต่งตัวเข้าไปชุมแต่เช้า นะครับเพราะว่าหลังประชุมสิร่วมกันพัฒนาเพื่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันที่ยี่สิบแปดธันวาคม นะครับ มื้อนี้ นะครับก่อนอื่นกะคนมักเว้าก็เว้าคือเก่านั่นล่ะ เอากระแสกอกระแสไปก่อนก่อนมันสิจืดสิจางหลังจากนั้นเราก็สิไปพูดไปเว้าเรื่องอื่นเสียเวลาเนาะ คลิปนี้ผมก็สิมาฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมือง ผู้มีอำนาจผู้มีบารมี ผู้เคยสะสมความดีบารมีให้สังคมประจักษ์แต่สายตาพี่น้องประชาชนสร้างคุณงามความดีสร้างประโยชน์ให้กับประเทศไทยประเทศชาติ ได้หลายคน นะครับ ผมว่า ดูแล้ว มันบ่สำนึกบ่สำเนียกดอกคนเสือแตนและก็ชัยพล มันบ่สำนึกสำเนียก มันบ่จักผิดชอบชั่วดีบาปบุญคุณโทษกรรมเวร มันบ่สำนึกในการกระทำของมัน ผมผมเรียกว่านักโทษ ยี่สิบปี ผมกล้าเอ่ยเต็มปากเลยว่า ผู้ต้องหา ที่ถูกศาลตัดสินมาแล้วนะครับผมบ่ได้กล่าวหาเด้อศาลเพิ่นว่าจังซั่นคนก็รู้จักทั่วบ้านทั่วเมือง ว่านายชัยพลเนี่ย ถูกพิพากษาแล้วในศาลขั้นต้น ยี่สิบปี อืม บ่ฮู้ว่าอีกสองศาลมันสิแพ้หรือชนะก็ปล่อยกรรมเวรมันทำงาน ผมก็ฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่พออะไรแล้วครับเลิกได้แล้ว บ่ต้องลดตัวอันมีเกียรติอันทรงคุณค่าของพวกเขาของของท่านทั้งหลายลงไปเกลือกลัว กับบักนักโทษนี้ก็ดีดอกมันบ่เหมาะสมมันบ่สมควรบ่สมศักดิ์ศรีเสียเกียรติ มันบ่สำนึกสำเนียดดอกปล่อยให้กรรมเวรมันทำงาน ให้ประเทศ ให้ชาวโลกพิพากษามัน สักวันหนึ่งมันก็สิบ่มีแผ่นดินอยู่แผ่นดินเหยียบ บาปบุญคุณโทษกรรมเวรกฎแห่งกรรมกำลังทำงาน แล้วมันก็ถูกจำลองจองจำเดี๋ยวบ่จักกี่เพลาบ่จักกี่ปี เดี๋ยวคนเขาสิรู้สันดานนิสัยใจคอของมันตอนนี้มันกำลังเผยธาตุแท้ออกมา คนผู้นี้มันเลือดเย็นมันบ่สำนึกสำเนียกดอกถ้ามันสำนึกผิดชอบชั่วดีสำนึกสำเนียก มันต้องเข้าวัดฟังธรรมแล้วหลังจากศาลให้ประกันตัวออกมามันต้องสงบปากสงบพำสงบคำ หูจักวางตัวหูจักอยู่เป็น มันดันเสียกไปศึกษาเรื่องกฎหมายมันว่ามันคุย เรื่องกฎหมายกฎระเบียบ อ่ายิ่งเว้า อ่าสีตีนยังมีผาดนักปราชญ์ยังมีพังไว้ มึงสิเก่ง ขึ้นจังได๋ก็แล้วแต่เรื่องกฎหมายเดี๋ยวสักมึงคำเว้าของมึงเนี่ยมันพลาดไปหลายคำแล้วการกระทำของมึงพ้นเลย ยังว่าเจ้าของเก่งเขาเรียนโดยตรงเขายังบ่ อวดโอ้โมสนาอวดโอ้ทะนงโตเลยว่า เขาเก่งที่สุดทางด้านกฎหมาย มึงแค่หางเอื้องคำเว้าของมึงแต่ก็มึงบ่จักผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งมึงทั้งลูกน้องมึงมึงบ่เคยตักเตือนว่ากล่าวกันพาดพิงผู้หลักผู้ใหญ่ อืมกรรมของมึงกับพวกพาพวกมึงพากันรับเอาทุกตัวล่ะ คือร่วมกันกระทำกรรมกระทำสั่ง มึงรับเอาทั้งหมดนะครับปักไหลที่รวมกับชัยพลนั่นละเขาเรียกว่า กรรมที่ร่วมกันทำสู้ปกปิดความผิด ไปเชิดชูหนุนทรงผู้กระทำความผิด โดยที่บ่พากันสำนึกสำเนียก อืมหนีไปบวชมันก็ล้างกรรมล้างเวรยังบ่ได้ดอกบางมาก กรรมเวรเดี๋ยวสิติดคุกติดตารางประเด็งประดำเข้ามาเหมือนกับคนสิกำลังใกล้สิตายแล้วพี่น้องเห็นว่าคนใกล้สิตาย ใกล้สิตายเดี๋ยวมันเบิ่งรถ ผู้ใดรักษาคนป่วยใกล้สิตายนั่น ผู้ใดเว้าหยังก็ผิดใจมีแต่มีแต่หายมีแต่โกรธมีแต่เครียด คนก็เลยว่าคนใกล้สิตายคือกันกับบักชัยพลเนี่ยล่ะอีนางแตนเนี่ยล่ะ ฉะนั้นก็ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเด้อซื้อก็พอได้แล้ว ท่าน อัยการผมก็ผมติดตามเราผม เอฟ ซี เราท่านอัยการปรเมศนี่สุดยอดเลย พวกการแต้มก็สุดยอดท่านเรียกว่าก็สุดยอดอีกหลายๆคน นะครับอย่าไปให้ความสนสนอย่าไปให้ความสำคัญกับมันเถอะเลิกซะครับ เสียศักดิ์ศรีเสียเกียรติ อย่าไปอย่าไป คุกคีอย่าไปให้ราคาอย่าไป ต่อแย่ต่อปากต่อคำกับพวกนักโทษ ยี่สิบปีต่อครับผู้ผู้ต้องหา ผู้กระทำความผิด พอได้แล้วครับ มันบ่สำนึกบาปบุญคุณโทษดอกมันเฮ็ดให้เฮาเสียคนซื่อเสียผู้เสียคนซื่อลอยมันด่าซื่อบักสนเกิบนั่น พอเลิกได้ก็เลิกครับผมก็สิเลิกเว้าเลิกนั่นคือการให้เรียกบักชัยพลเนี่ย เสียเวลาเวลา ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ครับผมมองแล้ว อย่าไปความสำคัญกับมัน ไปมันรอด่าซื่อๆดอก ถ้าเฮ็ดดำเนินคดีก็เฮ็ดเงียบๆไปโลด เฮ็ดไปครับ อย่าว่ารอให้มันลาออกเสื้อครับ อืม ผมสงสารผมเรียกตนสัตว์ เสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย เฮาสะสมบารมีสร้างคุณงามความดีมาทั้งชาติ สิมารอให้บักสวนเกือบบัก บักนักโทษหนีคดีบักบ่สำนึกสำเนียดนี่มันมารอด่าเสียเสียครับ อืม พอเงียบได้ก็เงียบครับบ่ต้องไปปล่อยกรรมเวรมาทำงานครับ อืมถึงกฎหมายสิซาแต่กรรมเวรมันก็ มีความเป็นธรรมเสมอ อืมกฎแห่งกรรมเนี่ย ผมเสียเลยว่ากฎแห่งกรรมกำลัง ขย่ำข้อมาอยู่นั่นเนี่ยตอนนี้มันกำลังทนทุกข์ทรมาน กินบ่ได้นอนบ่หลับออกมาดิ้น คือว่าคนใกล้สิตาย อืมปลาใกล้สิเบิดน้ำ เฮ็ดเงียกพะงาบพะงาบ มีแต่คนสิสมน้ำหน้าล่ะ อืมเดี๋ยวมันก็ออกปากหากเสียง น้องชมพู่ กำลังหลอกหลอนมันอยู่กำลังตามมันอยู่ เดี๋ยวมันก็ยอมรับสารภาพบ่ทันได้ถึงฮอดสามศาลดอก อืม <laughs> ครับสวัสดีครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองครับถ้าเสียงนี้เสียงน้อยๆจังผู้ใหญ่สมประสงค์คนโกเนี่ย อาจสิไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงก็แชร์ไปฮอดให้ท่านรับทราบนะครับ บ่ต้องเอา คุณงามความดีเกียรติยศศักดิ์ศรีของเฮา ไปเกลียกลัวกับบัก ผู้ร้ายบักโจร ระดับประเทศ แหกตาพี่น้องประชาชนนักลวงโลกต้มตุ๋นจังบักชัยพล พร้อมบริวารกับอีนางแตนดอกครับ ฮักพวกท่านทั้งหลายครับ ฮักพวกท่านทั้งหลายไปให้ความรู้ทางด้านกฎหมายเฮ็ดแนวอื่นไปดีกว่า ไปให้ความสำคัญกับ ผู้ที่เขาสร้างชาติสร้างประเทศสร้างบารมีสร้างคุณงามความดี ผู้จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจประเทศไทยบ่เอิดปล่อยบักนักโทษมันตายอยู่หั่นล่ะ เดี๋ยวมันก็ได้รับกรรมของมันสบายดีครับสบายดี